คุณผู้ชมครับวันที่ 24 กันยายนของทุกปีนะครับเป็นวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระมหิตราธิเบศรดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งแพทย์แผนปัจจุบันในประเทศไทย กำหนดในวันนี้ครับเป็นวันมหิดล และตอนนี้ครับผมยืนอยู่ที่ลานพระราชานุสาวรีย์ณโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคณะแพทย์พยาบาลและบุคลากรรวมถึงคนไข้ด้วยครับ
ด้วยพระราชกรณียกิจอันมากมายที่ทรงวางรากฐานไว้ได้ส่งผลให้การแพทย์และการสาธารณสุขไทยมีความก้าวหน้าทันสมัยทัดเทียมนานาประเทศนับเป็นคุณูปการอันใหญ่หลวงต่อประชาชนและประเทศชาติดังเป็นที่ประจักษ์แก่คนรุ่นหลังมาจวบจนทุกวันนี้พระองค์จึงได้พระสมญานามว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยและต่างพร้อมใจกันที่จะสืบสานพระราชปณิธานให้คงอยู่สืบไป
พระบิดาแห่งวงการแพทย์แผนปัจจุบันของประเทศไทย จากการที่ท่านได้ทุ่มเทพระวรกายพระวรทัยต่างๆในการทนุบำรุงหรือว่าส่งเสริมสาธารณสุขของประเทศไทย เราพบว่ามีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายในกิจกรรมของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านได้ส่งนักเรียนไปศึกษาวิชาแพทย์ต่างๆประกอบด้วยแพทย์พยาบาลทันตะและวิชาชีพแพทย์อื่นๆเพื่อประเสริมสร้างสาธารณสุขแผนปัจจุบันของประเทศไทย คำสอนของพระองค์ท่านที่อยู่ตึงตาในจิตใจของพวกเราตลอดก็คือ เราไม่อยากให้ท่านเป็นหมอเพียงอย่างเดียวแต่เราอยากให้พวกเธอเป็นคนด้วยสิ่งต่างๆคำสอนของท่านได้ระลึกมาถึงจิตใจของพวกเราในการเป็นแพทย์ในปัจจุบัน พวกเราขอระลึกถึงพระองค์ท่านในวันมหิดลที่จะถึงของทุกๆปี